ทุกคนวันนี้เรารวบรวมเอาทริคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ผ่านตมฮ่องกงง่ายๆชิวๆเลยมาฝากกันเป็นยังไงก็ไปดูค่ะ
邊，請通知我哋嘅機艙服務員。You can place any small items underneath the seat in.
ตอนอยู่ไทยค่ะมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างก็เหนื่อยจนไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าพอเครื่องลงก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้น แต่เราเตรียมตัวมาดีค่ะ เรามั่นใจว่ายังไงก็ผ่าน ตอนอยู่ตมนะคะ เราถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ เราก็เลยพอผ่านมาแล้วนะคะ เราก็เลยรวบรวมค่ะ จากประสบการณ์ของเราด้วย แล้วก็จากที่เราหาข้อมูลมาเยอะมากๆนะคะ ว่าทำยังไงที่จะทำให้ผ่านตมง่ายๆ เดี๋ยวเอามาฝากกันค่ะ การแต่งกายค่ะ แต่งตัวให้ดูดีต้องแต่งหน้าด้วยนะคะ แต่อย่าให้จัดเกินไป เอาพอดีพอดีแค่ให้ดูดี ที่สำคัญห้ามใส่ชุดวอร์มค่ะ ตมเห็นบ่อย เวลาค่ะ ให้เลือกเที่ยวบินช่วงดึกๆ เพราะว่าตมจะเหนื่อย ที่เห็นตมเดินตามเพราะว่าช่วงนั้นกำลังมีแรงค่ะ และก็จะขยันถามเยอะด้วย เตรียมตัว ทำ plan เที่ยว book โรงแรม โชว์ตั๋วขากลับ แลกเงินยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ถ้าแลกมาน้อยก็ต้องมีบัตรเครดิตหรือว่า เอ ที เอ็ม ที่เป็นชื่อเราค่ะ เตรียมตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษค่ะ มากี่วันมาทำอะไร เคยมาหรือยังมากี่ครั้ง มากับใครพักที่ไหน แล้วก็มีเอกสารต่างๆนะคะ อยู่ไทยทำงานอะไร ถ้าเกิดมีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็ผ่านง่ายแน่นอนค่ะ เรานะคะก็แค่เตรียมให้พร้อมให้มากที่สุดนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเราถูกถามแค่พักที่ไหนพักกี่คืน แล้วก็ผ่านเลยค่ะ ก็ไปรับกระเป๋าแล้วก็ไปเที่ยวกันได้เลย